The new Mercedes-Benz C-Class C สองสองศูนย์ D แหละ AMG Dynamic เดี๋ยวลองดูกัน ถ้าพูดถึงรถยนต์ที่ประหยัดนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองถึงเป็นพวกรถไฟฟ้านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกค่ะว่า Mercedes-Benz เนี่ยไม่ใช่ Mercedes-Benz สิ Mercedes เนี่ยนอกจากเขาจะมีรถประหยัดอย่าง Mercedes อี คิว แล้วนะคะ จะบอกว่ามีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ The New Mercedes-Benz C-Class นั่นเองค่ะ ที่เดือนบอกว่ารถคันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะหนึ่งเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเดือนถือว่า C-Class เนี่ยเป็นรถยอดนิยมมากๆเลยนะคะของ Mercedes-Benz นะคะแล้วก็รถคันนี้เนี่ย พอเดือนนึกถึงเครื่องยนต์ สองสองศูนย์ ดี เมื่อไหร่เนี่ยเดือนจะนึกถึงความประหยัดของเขาทันทีนะคะ เดี๋ยววันนี้มารอดูกันเนาะว่าจะประหยัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า Mercedes-Benz C-Class นะคะณปัจจุบันเนี่ยเขาได้มี The New C-Class สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ นั่นก็คือคันที่อยู่กับเดือนในวันนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่ารถที่อยู่กับเดือนในวันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น AMG Dynamic นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีชุดแต่งตกแต่งเล็กๆน้อยๆเอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอลเขาเคยทำรีวิวไว้แล้วนะคะ ที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ เดี๋ยววันนี้เดือนจะมาพรีวิวสั้นๆดีกว่าว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นเดิมบ้างค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น new model เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะนี่ new model แล้วเหรอ เฮ้ยจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ อย่างแรกอ่ะที่แบบสะดุดตาเลยคือ เอ๊ะทำไมข้างหน้ามันนูนๆออกมาจริงๆถ้าเพื่อนๆลองมาสังเกตเนี่ยข้างหน้ามันจะแบบนูนออกมากว่ารุ่นเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประหลาดตาเดือนมากเลยก็คือฝากระโปรงเขามีโหนกนูนขึ้นมาด้วยนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหลัก Aerodynamic ตอนที่เราไปนั่งขับขี่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นในส่วนของตำแหน่งต่างๆนะคะ เราก็สังเกตจากไอ้โหนกนูนตรงนี้ด้วยนี่แหละ กระจังหน้าก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น AMG เนี่ยเขาก็จะมีพวกชุดแต่งแบบนี้รอบคันเลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะบอกว่ายังไงดีอะ <laughs> คือพอเดินเห็นล้อแล้วแบบ ขัดใจเดือนนิดนึงอะเออ คือจริงๆอะ C-Class อะเขาจะแบบเน้นพวกวัยรุ่นใช่ป่ะ ดังนั้นนะถ้าเน้นวัยรุ่นเนี่ยอย่างเดือนเนี่ยเดือนจะชอบแบบล้อโทนสีดำหรือสีปัดเงาอะแต่อันเนี้ยมันแบบ ขอ two-tone ได้ไหมอ่ะ <laughs> อันนี้เขาจะเป็นสีแบบสีเทาแบบสำหรับเดือนนะเดือนรู้สึกว่ามันก็เป็นสีเทาแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ซี่ล้อแบบเยอะๆอ่ะเออบางคนอาจจะชอบก็ได้เนาะแต่อันนี้คือยังไม่ค่อยถูกใจอ่ะเอออยากได้แบบสี two-tone ปัดเงานะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะคะว่า ดูดิ ดูความสปอร์ตของเขาสิคะ คือจากล้อถึงซุ้มอ่ะไม่ต้องไปโหลดแล้วค่ะ แค่นี้ก็ถูกใจวัยรุ่นแล้วนะคะ โอ้โห จะเตี้ยไปไหนนะคะ แล้วก็ล้อแม็กที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นล้อแม็กขนาดใหญ่บิ๊กบึ้ม สิบเก้า นิ้วเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับยางสปอร์ตนะคะ จะเป็นยาง Goodyear Eagle เอฟ วัน นั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ นั่นก็คือตัวไฟท้ายนั่นเองนะคะ คือไฟท้ายของ New C Class เนี่ยจะค่อนข้างปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี เอาจริงๆ คือถ้ามองไกลๆอ่ะ เดือนเดือนว่าไฟมันค่อนข้างสวยถูกใจผู้หญิงอ่ะ มันจะคล้ายๆไฟตัว A class นะคะ คือเดือนชอบไฟ A class มากเลย อันนี้จะค่อนข้างใกล้เคียง A class แล้วก็คือจะแบบดูเรียบหรูอ่ะ ดูแบบเออจะจะใหญ่กว่ารุ่นเดิมเข้ามาหน่อยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็น AMG Dynamic นะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับชายโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็ท่อไอเสียคู่นั่นเองค่ะ ก้าวเข้ามาสู่ภายในของ The New C-Class กันบ้างนะคะ อย่างแรกที่สะดุดตาเดือนมากๆเลยอ่ะ คือลายตกแต่งตรงคอนโซลแบบเนี้ย บางคนอาจจะไม่ชอบนะ แต่เดือนอ่ะชอบ เพราะว่าพอเดือนเห็นครั้งแรกอ่ะ เดือนอ่ะนึกถึงกระจังหน้าของพวกรถ เอ เอ็ม จี อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวก จี แอล เอ สามสิบห้า เอ สามสิบห้า พวกเนี้ย เออ เดือนรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกสปอร์ตนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้นะคะ มันก็จะทำให้รถเนี่ยมีความหรูหรานั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือจริงๆอะเปลี่ยนแปลงเกือบทั้งหมดนั่นแหละนะคะ แต่ว่าที่สะดุดตาเดือนเหมือนกันก็คือช่องแอร์อันนี้นะคะ จะเป็นแอร์กลมๆ แล้วก็จริงๆอะข้างในอะเขาจะมีไฟตกแต่งด้วยนะ ตอนกลางคืนเนี่ยจะทำงานร่วมกับ Ambient Light นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็หรูหรามากๆเช่นเดียวกันนะคะ จากแอร์นะคะก็จะพบกับจอกลางขนาดใหญ่โตมากๆเลยนะคะ ซึ่งพอจอใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เวลาเราขับขี่อยู่เนี่ย แล้วการควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำเองได้ไม่ต้องพึ่งคนข้างๆเลยนะคะ อีกทั้งในเรื่องของการปรับโหมดการขับขี่เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มแยกมาให้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับหน้าจอนะคะ ก็ถือว่าทำให้มันสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องในส่วนของพวกอ่าช่องเก็บแก้วน้ำช่องวางของนะคะ เพราะว่าคันเกียร์ของ Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็มากันที่ในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ D shape นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวระบบ Paddle Shift แต่ว่าเอาจริงๆนะ พอเป็น เอ เอ็ม จี อ่ะ เดือนกลับรู้สึกว่าเดือนอ่ะต้องการความสปอร์ตมากกว่านี้ เพราะว่าคันนี้มันคือชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ใช่ปะคืออย่างน้อยเนี่ยแบบเออเดินด้ายแดงไหมเดินด้ายส้มไหมอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะทำให้แบบรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อันนี้เขาจะเป็นเดินด้ายสีดำธรรมดานั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นพวงมาลัยหนัง แล้วก็มีลูกเล่นนะลูกเล่นการระบายความร้อนต่างๆ นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะคะ ตัวเบาะเนี่ย ถ้าถามเดือนนะเดือนว่าลักษณะของเบาะเขาเนี่ยจะเป็นแบบ sport seat เลยนะคะแล้วเบาะเนี่ยก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ขนาดเดือนตัวใหญ่เดือนยังแบบนั่งสบายเลยอะที่เดือนบอกว่าเป็น sport seat นะคะ เพราะว่าเขาจะมีปีกอันเนี้ยซึ่งปีกอะแบบขึ้นมาสูงมากเลยนะ คือโอบแบบโอบกระชับได้ดีมากๆเลย เวลาเราจะแบบหักเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมีปีกตรงเนี้ยช่วย support ไว้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกเล่นดีไซน์ของเบาะเนี่ยหรือสีเนี่ยเดือนรู้สึกว่ายังค่อนข้างธรรมดาอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวเบาะสีดำนะคะ แล้วก็มีการเจาะรูเพื่อระบายความร้อน แต่ว่าเหมือนกับพวงมาลัยอะค่ะ ยังไม่ได้มีลูกเล่นในเรื่องของการเดินด้ายหรืออะไรให้มันเป็นเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในส่วนของการปรับเบาะเนี่ยก็จะมาปรับตรงซึ่ง Memory Seat เนี่ยสามคนเลยนะ เออนะคะ ปกติเนี่ยจะเห็นแค่สอง แต่ว่าอันนี้คือให้มาสามแล้วนะคะ แล้วก็การปรับอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ก็จะมีซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งการใช้งานซันรูฟก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่เราแบบ touch screen สไลด์ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ซันรูฟของรถคันนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองช่องนะคะ ก็คือจะเป็นช่องข้างหน้าฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็จะเป็นรูเล็กๆสำหรับฝั่งคนนั่งให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายของ C-Class ค่ะ มากันที่เบาะโดยสารตอนหลังบ้างนะคะ อันนี้คือท่านั่งที่เดือนปรับไว้เมื่อกี้เลยนะ แล้วพอเดินมานั่งเห็นไหมว่าจริงๆอ่ะมันก็มีพื้นที่ legroom เหลืออยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น C-Class เนี่ยมันก็ไม่ได้อึดอัดจนเกินไป เอาจริงๆเดือนว่าถ้าเกิดเป็นการนั่งตอนหลังอ่ะเดือนว่ารุ่นนี้ทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมนะคะ รุ่นเดิมเนี่ยเดือนว่ามันจะอึดอัดมันทึบกว่านี้แต่รุ่นนี้ด้วยดีไซน์เบาะหน้าเขาเนี่ยมันจะมีการโค้งลงไปนะคะ มันเลยทำให้คนนั่งหลังเนี่ยมันสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีแอร์มาให้ แต่ว่าแอร์เนี่ยจะปรับ ปรับอุณหภูมิไม่ได้นะคะ จะปรับได้เฉพาะข้างหน้านะคะ แล้วก็ ตัวเท้าแขนก็มีมาให้นะคะ แต่ว่า เฮ้ยอันนี้คือสอบผ่านคือสอบผ่านเรื่องความกว้างอะรู้สึกว่ามันกว้างกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ความพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็คือรถคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถเก๋งซีดาน แต่ว่าเขาสามารถพับเบาะได้ด้วยค่ะ แต่ว่าการพับเบาะเนี่ยจะต้องไปปลดสลักจากด้านหลังนั่นเองนะคะ ค่ะแล้วก็มาถึงในเรื่องของการขับขี่กันบ้างนะคะ รถคันนี้ก็คือ The New Mercedes-Benz c สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic นั่นเองนะคะโหชื่อยาวมากนะคะ แล้วเดือนก็ต้องย้ำนิดนึงว่ามันเป็น The New เพราะว่าเป็น New Model เลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจะยังเป็นเครื่องยนต์เดิมที่มีการพัฒนาใหม่นะคะสำหรับในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะยังเป็นรหัสเครื่องยนต์ โอ เอ็ม หกห้าสี่ อยู่นะคะก็คือเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี นะคะ แล้วก็มีเทอร์โบด้วย แต่ว่าความพิเศษของรถคันนี้ที่มีการเพิ่มเติมอัพเข้ามาเนี่ย นั่นก็คือตัวระบบ Mild Hybrid นั่นเองนะคะ ซึ่งระบบ Mild Hybrid เนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการออกตัวนะคะ มันก็คือจะมีตัว Hybrid เนี่ยมาช่วยเสริม ตอนออกตัวด้วยนะคะ หรือว่าการขับรถติดในเมืองเนี่ย ก็จะมีตัว Mild Hybrid เล็กๆ อันเนี้ยมาช่วยด้วยนะคะ แล้วก็พอมีการเพิ่มเติมของระบบ Mild Hybrid เข้ามาเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวแรงม้ากับแรงบิดเนี่ยมีการเพิ่มเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ แรงม้าของรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อย แรงม้านะคะ ซึ่งจะมากกว่ารุ่นเดิม สิบ แรงม้าเนาะ รุ่นเดิมจะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยให้มาถึง สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร โอ้แม่เจ้า เยอะกว่าเดิมถึง สี่สิบ นิวตันเมตรเลยนะ แล้วก็จะบอกเลยว่าแรงบิดเนี่ยเยอะจริง แล้วมันทำให้รถคันนี้แบบดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ขับสนุกได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากในเรื่องของแรงม้าแรงบิดที่ได้เกริ่นไปนะคะ ในส่วนของเกียร์บ้างดีกว่านะคะ รถคันนี้เนี่ยก็จะยังใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดอยู่นะคะ แต่ว่าพอด้วยแรงม้าและแรงบิดที่เยอะขึ้นเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าอัตราเร่งมันจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ถนนโล่งๆแล้วนะ ขอเหยียบสักทีหนึ่งแล้วกันนะ อุ๊ย มีแบบหัวติดเบาะอยู่นะ เฮ้ย คือจะบอกว่าโอเคเลยนะสำหรับในส่วนของตัวตัวอัตราเร่งนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เราเป็นการทดสอบสั้นๆเนาะเดินเลยยังไม่มีโอกาสได้ทดสอบศูนย์ถึงร้อยแต่ถ้าเป็นตัวเลขของทาง Mercedes-Benz นะคะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของรถคันนี้จะอยู่เพียงแค่ เจ็ดจุดสาม วินาทีเท่านั้น ว่ามันเป็นตัวเลขที่แบบ เดือนประทับใจอ่ะ เออ ถ้า เจ็ดจุดสาม เนี่ยมันโอเคเลยนะ แล้วก็อีกอย่างอ่ะ รถคันนี้เนี่ยมันก็จริงๆอ่ะ มันก็เป็นการแบบเน้นการใช้งานทั่วๆไปเนาะ เป็น C class ประหยัดก็ประหยัด อัตราเร่งก็ดี แต่ในส่วนของช่วงล่างกันบ้างดีกว่านะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้ เอาจริงๆรู้สึกว่าพอขับแรกๆอ่ะ แตกต่างจากรุ่นเดิมพอสมควรเลยนะคะ เดินรู้สึกว่าบุคลิกช่วงล่างของรถคันนี้มันจะเป็น feel ที่เป็นวัยรุ่นมากขึ้น โตมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ใช่โตมากขึ้นสิ คือ คือถูกใจวัยรุ่นมากขึ้นดีกว่านะคะ เพราะว่ารถคันนี้ช่วงล่างเนี่ยความรู้สึกแรกเลยคือแข็ง แข็งจริงๆ อย่างตอนนี้เดินใช้ความเร็วอยู่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็จะมีช่วงรอยต่อถนนเนี่ย เห็นไหมบางทีเดินพูดเนี่ยจะยังมีเสียงสั่นๆนะคะ เพราะว่าคือตัวช่วงล่างเนี่ยมันแข็งนั่นเองนะคะ แข็งแบบ อารมณ์แบบ A class อะ เออ A สองร้อย ที่เดินเคยขับเนี่ยจะแข็งประมาณนั้น คือถ้าเป็น C class ตัวเก่าเดินว่ามันจะค่อนข้างนุ่มนวลกว่านี้นะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะด้วยแรงม้าแรงบิดที่มันเยอะขึ้นด้วยนั่นแหละ ก็เลยมีการปรับเซตช่วงล่างให้มันแข็งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นการขับโดยการใช้ความเร็วนะคะ อย่าง อย่างใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ช่วงล่างจะเป็นอีกแบบนึงนะ อันนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงล่างแบบค่อนข้างสบายขึ้นมา เออ พอใช้ความเร็วเนี่ยช่วงล่างจะสบายขึ้นนะคะ แต่ถ้าขับช้าๆเนี่ยช่วงล่างจะค่อนข้างแข็ง ซึ่งเอาจริงๆบุคลิกช่วงล่างแบบนี้เดือนว่าค่อนข้างที่จะถูกใจวัยรุ่น เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาน่าจะมองเป็นตัว E-Class แบบนั้นขึ้นไปนะคะ เพราะว่า E-Class เนี่ยรับรองว่าโอ้ความสบายมาเต็มนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะยังเน้นแบบถูกใจวัยรุ่นโดนใจวัยรุ่นเนี่ยก็จะเซ็ตช่วงล่างไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดล้อก็มีผลนะคะ เพราะว่า Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี คันนี้เนี่ยใส่ล้อมาถึง สิบเก้า นิ้ว โอ้แม่เจ้า ล้อใหญ่มากนะคะ นั่นก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ช่วงล่างเขาแข็งขึ้นมานั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะ นอกจากตัวช่วงล่างที่เดินว่าความรู้สึกมันมันเปลี่ยนไปอะเนาะ ก็คือช่วงล่างเนี่ยมันเซ็ตมาแข็งขึ้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันก็คือตัวน้ำหนักของพวงมาลัยนั่นเองนะคะ คือ รถคันนี้เซ็ตมาแบบถูกจริตอะถูกจริตเดินมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่วงล่างและพวงมาลัยนะคะ เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักเขาก็เยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เดินลองปรับพวงมาลัยเล่นดูแล้ว มันจะปรับระดับน้ำหนักได้ประมาณสี่ระดับนะคะ ก็ไล่มาตั้งแต่ Eco Comfort Individual ไปยัง Sport เลยนะคะ ซึ่งลองไล่ขึ้นมาเนี่ยขนาด Eco อ่ะเดือนว่าน้ำหนักเขายังค่อนข้างหนักเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่า Sport นี่คือหนักแบบหนักแบบน้องๆ เอ เอ็ม จี แบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่าถ้าถามความรู้สึกเดือนอะเดือนโอเคนะกับกับน้ำหนักพวงมาลัยที่มันค่อนข้างหนักขึ้นเนี่ย เพราะว่าเราเป็นคนชอบขับรถไง เราเป็นคนขับรถเร็วนะคะ คนขับรถเร็วเนี่ยจะชอบพวงมาลัยที่มันหนักอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันทำให้เวลาเราขับเร็วๆเนี่ยมันรู้สึกมั่นคง คือพวงมาลัยมันจะแบบไม่ส่ายแบบเป๋ไปเป๋มาเนี่ย เออ อันนี้เดินอะชอบน้ำหนักพวงมาลัยแบบนี้นะ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ไปขับเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมพวงมาลัยมันหนักจัง เพราะว่าถ้าไปขับ E-Class เนี่ยบอกเลยว่า E-Class เนี่ยพวงมาลัยจะเซ็ตมาค่อนข้างสบายกว่า smooth กว่านั่นเองนะคะสำหรับตัวเดินนะ ถ้าเกิดว่าเดินมีโอกาสได้ขับรถยนต์แล้วเป็นเครื่องดีเซลอ่ะสิ่งที่เดินกังวลที่สุดเลยก็คือในเรื่องของเสียงนะคะ เพราะว่าเครื่องดีเซลเนี่ยแน่นอนค่ะว่าเสียงเนี่ยมันก็จะดังกว่าเครื่องยนต์เบนซินอยู่แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆลองฟังเสียงที่มันเข้ามานะคะ ตอนนี้เดินใช้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เงียบอะ เฮ้ยเงียบจริงๆนะ คือเงียบแบบเงียบกว่ารุ่นเดิมเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องเสียงลมที่เข้ามาหรือเสียงเครื่องยนต์เนี่ย เอาจริงๆไม่ได้ยินเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าขับขับอยู่อะแล้วแบบไม่ได้มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์อะไรเลยนะ ก็จะคิดว่ารถคันนี้ก็คือเครื่องเบนซิน แล้วก็ถึงแม้ว่าตอนที่เดินจะกดคันเร่งเนาะ กดคันเร่งเนี่ยแรงบิดมันเริ่มทำงานใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน เฮ้ยมันมันเงียบนะ เออ ถือว่าเป็นการเก็บเสียงเนี่ยคือทำทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมมากๆเลยนะคะ เรื่องการเก็บเสียงนะสำหรับเดือนอะสอบผ่านคือสอบผ่านแบบสอบผ่านเลยจริงๆอะเดือนประทับใจมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของเสียงเครื่องยนต์หรือเสียงลมที่เข้ามาเนี่ยมันไม่รบกวนในการขับขี่เลย อันนี้คือแบบทำได้ดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวใกล้ถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ รอลุ้นมาก เพราะว่าตอนนี้เดือนเห็นความว้าวของมันบนหน้าจอมากๆนะคะ ก็คือเดือนขับได้อีกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโล แต่ตอนนี้เดือนขับมาแล้ว หนึ่งร้อย โล เท่ากับถังเนี้ย ถังเดียวอะน้ำมันถังเดียวอะขับได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลโอเคค่ะ เมื่อกี้ก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมแบบเด็กปั๊มค่อนข้างงงนิดนึงนะคะ เดือนขับมา หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันกลับไป หก ลิตร พอหารอัตราเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ย จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามสาม กิโลเมตรต่อลิตร นั่นเองนะคะ ถือว่า ก็ประหยัดแหละ ประหยัด อัน อันนี้คือมันเป็นเฉลี่ยแบบในเมืองนอกเมืองนะคะ แล้วเมื่อกี้เราก็มีการเหยียบทดสอบอัตราเร่ง เหยียบแรงๆอะไรมาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเนี่ยจะเอามาจับอัตราประหยัดที่เป็นในเมืองและนอกเมืองอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าภาพรวมเนี่ย สิบเจ็ดจุดสามสาม อ่ะ กับรถ Mercedes-Benz เฮ้ย ประหยัดแล้ว แล้วยิ่งคันนี้เติมน้ำมันดีเซลด้วยนะคะ ดีเซลตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ พอหารออกมากิโลละสองบาท เฮ้ย Mercedes-Benz นะ แต่คุณนะขับรถแค่กิโลละสองบาทเอง ประหยัด เนี่ยไม่ต้องไป อี คิว เอส อะไรหรอก แค่คันนี้โอเคแล้วตอบโจทย์แล้ว มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะกับ The New C-Class นั่นเองนะคะ คือถามว่าประทับใจกว่ารุ่นเดิมไหมบอกเลยค่ะว่าประทับใจกว่ารุ่นเดิมเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่มากขึ้นทั้งแรงม้าแล้วก็แรงบิดนะคะ อีกทั้งรถคันนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มในส่วนของ Mild Hybrid เข้ามาด้วยนะคะ ที่จะเอาไว้ช่วยตอนออกตัวหรือเอาไว้ช่วยตอนเร่งแซงนั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่เดือนชอบมากๆ และประทับใจไม่รู้ลืมเลยนะคะ ตั้งแต่เคยได้ขับที่เป็นเครื่องยนต์รหัส สองสองศูนย์ ดี มาเนี่ย นั่นก็คือในเรื่องของความประหยัดของเขานั่นเองนะคะ อัตราประหยัดภาพรวมที่เป็นการขับในเมืองและนอกเมืองนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร แต่อันนี้จะยังเป็นการทดสอบแค่แบบเร็วๆเนาะ เอาไว้เดือนมีเวลาที่ได้ยืมเขาเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวเดือนจะมาจับอัตราประหยัดอีกรอบหนึ่งนะคะ รับรองว่าอัตราประหยัดเนี่ยน่าจะทึ่งได้มากกว่านี้นะคะสำหรับในส่วนของราคานะคะ The New C-Class นะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ AMG Dynamic จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยนั่นก็คือ แบรนด์ค่ะ คุณจะได้ขับรถยุโรป Mercedes-Benz นะคะ และ นอกจากในเรื่องของรถแบรนด์ยุโรปแล้วนะคะ ในเรื่องของอัตราประหยัดค่ะ ขับไปเลยค่ะ ขับจนแบบแทบจะลืมปั๊มน้ำมันไปเลยนะคะ เติมแค่เดือนละครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเติมน้ำมันครั้งหนึ่งเนี่ยก็ไปได้ไกลถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเลยอะ โอ้แม่เจ้า จะเยอะไปไหนนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า ไม่เอาอ่ะ รู้สึกยังไม่ค่อยถูกใจเครื่องดีเซลเลยยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เดือนแว่วๆมาค่ะว่าปลายปีนี้นะคะ The New C-Class เนี่ยเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งเข้ามานะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ที่เป็น Plug-in Hybrid นะคะ ก็ใครที่ยังชั่งใจชั่งใจอยู่เนี่ยก็เอาไว้รอดูก่อนก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าแบบ ไม่ไหวแล้วอะตอนนี้เบนซินแพงเหลือเกินนะฉันต้องการรถประหยัดน้ำมันมากๆ อี คิว เอส ก็ราคาสูงไปนะคะ คันนี้เลยค่ะ รับรองว่าถ้าได้ขับแล้วเนี่ยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนค่ะ